สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งครับช่วงนี้มาพบกันถี่มากขึ้นนะครับเนื่องจากเรามาติดตามและก็เกาะติดสถานการณ์พายุซูริกนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาถล่มประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงดึกๆที่ผ่านมาโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่นะครับและคาดว่าน่าจะตกต่อเนื่องไปอีก สองสาม วันเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้จะเห็นนะครับหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับรวมทั้งร้อยเอ็ด แล้วก็ ทางด้านชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิจิตรพิษณุโลกนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปาง ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงเช้านี้แล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ดึกนะครับจันทบุรีตราดก็ยังมีฝนนะครับในโซนทางด้านภาคตะวันออก ก็ติดตามนะครับในส่วนของอำเภอต่อไปนี้เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับไล่มาอำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับอำเภอคำตะกร้าอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์อำเภอสว่างแดนดินอำเภอส่องดาวอำเภอวาริชภูมิพังโคม อากาศอำนวยคำตะกร้าพันนานิคมกุดบากภูพานเต่างอยโคกศรีสุพรรณอำเภอเมืองสกลนครโพนนาแก้วนะครับแล้วก็นครพนมท่าอุเทนศรีสงครามโพนสวรรค์อำเภอเมืองอำเภอนาว่าอำเภอนาทม เซกาบึงกาฬบึงโขงหลงนะครับเมืองบึงกาฬพรเจริญนะครับแล้วก็อุดรธานีน้ำโสมบ้านผือกุดจับเมืองอุดรธานีอำเภอเพนอำเภอหนองบัวซออำเภอหนองแสงนะครับ อำเภอกุมภาวาปีอำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุอำเภอชัยวานอำเภอวังสามหมอนะครับสามชัยกาฬสินธุ์คำม่วง ท่าคันโทหนองกรุงศรีห้วยเม็กยางตลาดกำมะลาไสยเมืองกาฬสินธุ์นะครับดอกจานนามนห้วยพึ่งนาคูกุชินารายนะครับคำชะอีดงหลวง เมืองมุกดาหารนิคมคำสร้อยเลืองนกทายโสธรชัยเจริญกุดชุมทรายมูลเสรภูมิร้อยเอ็ดเมยวดี อำเภอโพนทองนะครับอำเภอโพชัยทวัดบุรีอาจสามารถศรีสมเด็จจังหารอำเภอเมืองมหาสารคามแกดำบรบือโกสุมพิสัยเชียงยืนกระนวนขอนแก่นนะครับน้ำพองอุบลรัตน์เขาสวนกวางโนนสังเมืองหนองบัวลำพูสุวรรณคูหานะครับ แล้วก็ คอนสารชัยภูมิภักดีชุมพลหนองบัวระเวเทพสถิตทรัพย์ใหญ่นะครับอำเภอจตุรัสอำเภอเนินสง่าอำเภอเมือง อำเภอพระทองคำด่านขุนทดโคราชนะครับโนนไทย ขามสแกแสงคงอำเภอแก้งสนามนางอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจักราชห้วยแถลงหนองบุญมากโชคชัยปักธงชัยคอนบุรีนะครับเสริงสางโนนสุวรรณหนองกีนางรองนะครับหนองหงลำปลายมาศชำนิ เฉลิมพระเกียรติอำเภอประโคนชัยอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอปราสาทอำเภอรำดวนนะครับนี่คือกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองน่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับในช่วงวันนี้ ก็ถ้าดูในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของทิศทางล่าสุดนะครับของพายุ มาดูทิศทางพายุล่าสุดนะครับ ก็ต้อง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับในโซนทางด้านอีสานนะครับ ล่าสุดตอนนี้พายุนะครับเริ่มมี ศูนย์กลางอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวนะครับตอนนี้ทิศทางชัดเจนแล้วนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านจังหวัดนครพนมนะครับ นครพนมเตรียมรับฝนต่อนะครับช่วงนี้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือเข้ามาเติมเรื่อยๆระวังส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับในช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้น่าจะเป็นคิวของภาคอีสานนะครับไปก็จะเป็นโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวเราติดตามในส่วนของอ ทิศทางของพายุลูกนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของลักษณะการเคลื่อนที่ ก็คือมีแนวโน้มที่จะข้ามมายังในส่วนของ ฝั่งจังหวัดนครพนมในช่วงเวลาเดี๋ยวไล่ดูเวลานะครับ ช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงของวันนี้นะครับน่าจะมีฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่นะครับจุดนี้ประมาณเที่ยงนะครับประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับพายุจะเคลื่อนตัวข้ามข้ามฝั่งมายังประเทศไทยนะครับผ่านทางเมืองท่าแขกแขวงสวรรณเขตนะครับ ของสปป.ลาวนะครับข้ามมายังอำเภอเมืองนครพนมนะครับตรงนี้ อำเภอเมืองนครพนมเสร็จก็จะวิ่งต่อมานะครับ จากนครพนมก็จะเข้าสกลนครนะครับ เข้ามายังสกลนคร มาทางด้านจากอำเภอเมืองมานาว่ามาอากาศอำนวยสกลนครวานรนิวาสนะครับข้ามมานี่มาบ้านดุงอุดร แล้วก็วกกลับขึ้นไปทางด้านหนองคายนะครับเบี่ยงเหนือขึ้นไปนี่คือตามโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปล่าสุดนะครับ เบี่ยงขึ้นไปทางด้านหนองคายนะครับ แถวอำเภอเมืองหนองคายนะครับแล้วก็วกกลับลงมายังทางด้านฝั่งอุดรอีกครั้งหนึ่งนะครับอำเภอบ้านผืออำเภอน้ำโสมอำเภอนายูงของอุดรนะครับ หลังจากนั้นก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจากหนองบัวลำพูเสร็จก็จะเข้าสู่ท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ เลยเสร็จก็มาทางด้านนี้นะครับเข้ามาอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์เสร็จก็จะ วกขึ้นไปด้านจังหวัดแพร่ นะครับจังหวัดแพร่แล้วก็ เข้าขึ้นไปพะเยาขึ้นไปเชียงรายนะครับ นี่คือในส่วนของตามการคาดการณ์ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ศูนย์กลางพายุยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนะครับแต่ช่วงเช้า ฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่แล้วอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนะครับ รัศมีของพายุค่อนข้างจะครอบคลุมในส่วนของภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับภาคอีสานแล้วก็วันนี้ภาคอีสานเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปในโซนของภาคเหนือนะครับ โซนของภาคเหนือก็จะได้รับในส่วนของผลกระทบตรงนี้นะครับ ถ้าดูลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุก็จะหอบเอาในส่วนของ ฝนไปด้วยนะครับในช่วงนี้ พายุตอนนี้น่าจะลดกำลังลงเป็นในส่วนของ depression นะครับก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งก็แน่นอนส่งผลทำให้ในประเทศไทยฝนตกหนักนะครับเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่แล้วก็ถ้าดูอีกโมเดลหนึ่งนะครับ ดูอีกโมเดลหนึ่งของเอ่อทางด้านฝั่งออสเตรเลียก็คือจะให้ทิศ ตรงลงมาแล้วก็ผกหัวลงมานิดนึงนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ จะจะผกหัวลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ ก็จะเข้าในส่วนของอุดรธานีนะครับ นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้นะครับ ก็จาก เวียดนามนะครับก็เข้าสู่สปป.ลาวแล้วก็จากสปป.ลาวก็ เคลื่อนตัวเข้าสู่ ประเทศไทยนะผ่านนครพนมมายังสกลนครแล้วมาอุดรธานีมาจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยมาพิษณุโลกพิษณุโลกแล้วก็ เข้ามายังจังหวัดตากนะครับนี่คือในส่วนของโมเดลของทางด้าน บี โอ เอ็ม เอ นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะให้น้ำหนักของทางด้าน อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่โซนทางด้านอีสานก่อนนะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับจะเห็นกลุ่มเมฆชุดใหญ่นะครับที่ กวาดเอาในส่วนของฝนมาตกในประเทศไทยนะครับตอนนี้ทั้งสปป.ลาวและก็เวียดนามนะครับฝนตกหนักเป็นจำนวนมากก็ต่อเนื่องด้วยไทยจะเห็นนะครับครอบคลุมในส่วนของอีสานทั้งหมดแล้วในช่วงเช้านี้อีสานนี่คือครอบคลุมฝนทั้งหมดแล้วนะครับ อีสานแล้วก็ต่อด้วยมายังภาคกลางแล้วก็น่าจะต่อเนื่อง ยังภาคเหนือต่อไปนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ในขณะเดียวกันภาคใต้ก็ยังมีฝนนะครับเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับนี่นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและก็ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยมีกำลังแรงนะครับก็พัดไปหล่อเลี้ยงในส่วนของพายุเนี่ยนะครับ ส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับภาคใต้ที่ฝนตกหนักมาหลายรอบหลายวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังและก็ติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดนะครับ ในโซนอีสานนี้ นี่นะครับในโซนอีสานนี่คือถือว่าหนักนะครับวันนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกทั้งวันนะครับวันนี้เตรียมรับมือในส่วนของน้ำท่วมนะครับ ถ้าดูจากเรดาร์ฝนในช่วงนี้จะเห็นนะครับภาคเหนือนี่มีอุ่นเครื่องไปก่อนแล้วนะครับในช่วงนี้ ระหว่างนี้พายุก็จะควางควงเอาในส่วนของกลุ่มเมฆฝนมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนครพนมสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารขอนแก่น บึงกาฬหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูเลย แล้วก็ชัยภูมินะครับ ชัยภูมินครราชสีมานะครับโซนนี้เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็ถือว่าเป็นพายุลูกแรกนะครับ ที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับโดยไม่ได้อ้อมไปด้านไหนนะครับก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักต่อเนื่อง น่าจะวันนี้ทั้งวันนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงประมาณวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้านี้นะครับเดี๋ยวมาพบกันในช่วงรอบใกล้เที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์พายุนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ